สาธุชนพุทธศาสนิกชน ทุกคนทุกท่าน วันนี้ สามเณรปัญญาภูผาลี จะได้มานำเสนอ จะได้มารีวิว วัดป่าหัวฝาย นะ ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี นะพามา เบิ่งวัดนะ นะครับ นะครับนี่คือ ทางของกุฏินะครับ หลังนี้ นะครับนะ ทางของกุฏิ
นี่คือหลวงปู่สุวิทย์ อติฉันโท เจ้าอาวาสวัดป่าหัวฝาย ซึ่งปัจจุบันเพิ่นอายุ หกสิบเจ็ด ปี พรรษา สี่สิบเจ็ด ครับ
วัดเงียบสงบร่มรื่นดีนะครับ วัดของ หลวงปู่สุวิทย์นะครับ อติฉันโทเจ้าวาด นะครับ ว่าพระอาจารย์สุวิทย์นะครับ ครับไปค่ะ กุฏิหลังที่สอง ครับกุฏิหลังที่สอง ไปค่ะไปเบิ่งศาลานะครับเป็นยังไง นะครับ ศาลานี่เป็นยังไงเบิ่งกัน นะครับ กำแน่นๆมือสั่นนะครับขออภัยมือสั่น มือเรื่องขาครับ ที่กำลังสีนี่อยู่ มาเบิ่งนะครับ กุฏิ ทั้งสองหลัง เป็นศาลานะครับแล้วท่านเขา ศาลานี้มีมองล่างบาทนะครับ มีล่างบาท ของพระวัดป่า ธรรมยุทธ์นะครับวัดนี้สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุทธ์ นี่เป็นปองเช็ดบาทนะครับปองเช็ดบาท ของฉันนำปนะนะครับ ที่เช็ดบาทที่ฉันนำปนะ
นะ เดี๋ยวว่าไปเบิ่ง นี่คือ สถานที่ ที่ฉันน้ำร้อน ที่ฉัน ปนะนะครับ ที่เช็ดบาตร ที่เช็ดบาตรนะครับไป อันนี้เนี่ยศาลา เข้าไปไม่ได้นะครับ พอดีว่าข้างในศาลาล็อกไว้ นะครับ ไปดูไม่ได้ มามาบริเวณพอสังมารีวิวพอสังเขปนะครับ อันนี้จะเป็น เออ ศาลาเหมือนเดิมนะครับศาลาน้อยศาลาเล็กนะครับ นะ อันนี้จะเป็นที่เก็บของ ครับ ห้องเก็บของ ปิดละน้ำ ออกไปครับ สุดยอดเงียบสงบดี นะ ครับ เข้าไปกุฏิ ไปกุฏิเจ้าอาวาสนะครับ หลวงปู่สุวิทย์ หรือว่าพระอาญาสุวิทย์นะครับอติชันโท นี่คือห้องน้ำนะครับห้องน้ำของทางวัด นะครับห้องน้ำของทางวัด อันนี้จะเป็นแท่งน้ำนะครับ น้ำ แท่งน้ำ อ่ะ อธิบายข้อสังเกตนะครับ นี่คือกุฏิเจ้าอาวาส กุฏิเจ้าอาวาส ก็ไม่อยากรบกวนเพื่อนเท่าไหร่ เพื่อนภาวนา กุฏิเจ้าอาวาสก็หลังนี้นะครับหลังนี้ สุดยอดนะครับสุดแบบพระวัดป่า กรรมฐาน ผมไม่อยากเข้าไปลึกนะครับเพราะไม่อยากรบกวนเพื่อน บางพระ บางรูปที่ก็ภาวนานะครับ ภาวนา ภาวนาบ้างอ่านหนังสือบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ครับ ครับประมาณนี้ ครับ เราไปดูด้าน ประตูของวัดนะครับประตู ไปดูกัน
โอเคครับ เข้าออกนะครับได้สะดวก เพราะประตูใหญ่ นะพอดีนี่ ประตูใหญ่ ประตูเล็กประตูเล็กนะครับ ออกได้สะดวกนะครับวัดป่า เมื่อก่อนก่อตั้งเมื่อ ปีไหนไม่รู้ไม่ทราบนะครับ ผมมาอยู่ได้ไม่นานนะครับ สุดยอดนะครับวัดป่า กรรมฐานธรรมยุทธ์ เงียบสงบ ครับ อันนี้เป็นทางนะครับหน้าวัด นะครับ ดูครับ คือป้ายวัด นะป้ายวัด ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ก็จะประมาณนี้ครับฝั่งนั้นนะครับเป็นจะเป็นเมนนะครับเมรุป่าช้า ป่าช้านะครับ อันบอกไทยปกครองขออภัยเด้อครับเพราะว่า เป็นคนอีสานนะ อีสาน บอกเล่าบอกอีสานได้ นะครับ บอกไทยได้ บางคำบางบางบางคำนะครับ บางคำบางตอน ครับเพิ่นเปิดไว้ที่ยัง ครับพอดีจะปิดไว้นะครับ นี่คือจะเป็นโรงครัว โรงครัว โรงครัว นะครับนี่โรงครัว โรงครัว โรงครัวของทางวัด โรงครัวใหญ่มากนะครับ โรงครัวนะครับ โรงครัว ห้องน้ำ หลายจุดนะครับ หลายจุด นี่คือ โรงครัว โรงครัวนี่เองนะครับ เดี๋ยว เดินไปก็ค่อยปิดคลิปนะครับ ก็มีแค่นี้ การอธิบายพอสังเขป นะ การมารีวิวพอสังเขป เดี๋ยวไปดู ด้าน เอ่อ หน้าศาลาด้านหน้าศาลา เป็นไงบ้าง ครับ อ่ะ นี่คือ ด้าน หน้าศาลา ศาลาใหญ่นะครับ อ่ะ แล้วก็ไปปิดคลิปด้านที่นู่น นู่น นะครับจะมาไปปิดคลิปนะครับ สุดยอดเจ๋งนะครับ เจ๋งสุดละ เจ๋งสุดละ อ่ะอาตมาก็มี สามเณรก็มีเรื่องเพียงเท่านี้นะครับ เพียงแค่นี้ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ข้างหน้าถ้าจะไปที่ไหนก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ครับอาตมาก็มีเรื่องเพียงเท่านี้ครับ สมัยก็มีเรื่องเพียงเท่านี้ ก็ให้ทุกคนครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าจน